ส่วนมวลความเพียรพระกิ่งภพยดีพินาศมาเตอร์ติสหนึ่งสี่ห้าครั้งที่สิบสามประจำวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด วัดนี้วันที่13พฤษภาคม2568เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านางสาวกันพะคณสุดแก้วขอถวายสิ่งศัดสิทย,ย,ยิพระสูตรพระประิสัมภามรดต่างๆถวายเป็นพระวิชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์รรบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีอัติรอด,ดได้มีสมาธิเจริญอัคราพยานชานะได้เบิดบัวจังก่อนเนือ่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกราบพระราตรายอรังสมาสมบทูพะวะพุทธังปะปานตัางพิวาเทมิสวากาตัวพระวตาธรรมบดธรรมนรสมี สุปฏิปันโนเครือสว่างสังโฆสังฆังนามามิบทที่สองบทบูชาพระพยริพินาศอาร,าารังสัมมาสังโฆสุชีรังปะริสิพุตโตนิมิหิทะนะมาโนธานิปะตะนิหิจิตธิสติยาวชีวงังอาหารพุทธัทงธมังสังฆังสะระนงังฆาโตปุเชมิรัตนาตายามธมัง จารม mm ิโสธินาบทที hmm. ่สามบทรสวดชุมนุมเทวราสมันตาจักวาริสุอัตตะคัจตุเทวกาสัทธมังบุรีราชสักสุนันตุสักขมโอกศักะสักขมโอกขาทางสักเคกาเมีจารุเปคิริสิคารัตเตจันตะลิเคนิมาเนทีเปรัตเถจขามีตรุวันคหานีเทหาวัตถุหีเกเตภูมาจันตุเทวาจารถณะวิสเมียาคขะคณาพนาคขาติฐานตาสันติเกยามิบุริวราพจนังสาธุมีสนตุธามัสสังนักรอยยัมพุริตาธามัสสังนักรอยยัมพุริตาธามัสสังนักรอยะ อ่ปุกพระภาคมาการนาม菩萨ภวตัวราตรสมาสัมพุชนาโมสาพระตวราตุรสมาสัมพุชนาโมสาพะตวราตุรสมาสัมพุทธาบอสวตรออบอหาบอสวดไตรสาระคำรัประทะพุททาง สระนังคชามิทำบังสระคาชามิสังคังสระคาชามิตระยาพิพุทธังสระคาชามิตระยามพิทำบังสระคชามิวิปิสังคังสระคชามิตยพิพุทธังสระคาชามิตรยมพิธรรมาสระคาชามิตยมพิสังคังสระคชามิบริบบสวดจากกิริยาคาถาอาทีเมสระอัญังพุทโธเมสระวรังเอเดนะสัจวัชนาสติเมหุสัพพธานาทีเมสระอัญังธัมโมเมสระวรังเอเดนะสัจวัชนาสติเมหสัพพธานาทีเมสระอัญญงสังโฆเมสระวะรัง ปะนามคถาพุทธังณนะเมรตตภูตะ,ตะสรีระเจตังธรรมังนะเมรตตาูตะ,ตะวิสุทธิสารางังสังคังณนะเมรัตนะพูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมเตรัตนะรัตนะตะยะมหังสัมมาสมโมสาริตะวัตถุวิเศษสะพูตังอัญโยอยายะยุตะคุณโยคะวะสพะวตังอสุมิตะยัมทิปิ ตเทวยถา,าติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสะมะสัมพระเวนะโลเกกทาจิจะจีเรนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุทธสัทตังวิญุหิปันธิตะชะนิหิวิชัญญะรูปังโกรกัมหิเกหิจิกัฏฐานจุปาลภะนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังกุณกายตายะ นาเมหีวะชนะตายะสุวิตสุตัมปิสมุปัสตังมานาสิสุทะปะสาทะฐานังปุญญะทิกานะมะสมุตตามะปุณณภูมังลูกขาประมุตจะะมุขะสารานังคาตานงโปูชาระเหุสุป,ปะระมังอภิปูชเนอยอยังนิพานะสัจชิกิริยายุปะนิสสะ ยะถังสัมมาเกเรสะมะโสทะนะสิทธิยาจะสาทุหิตอัฏฐะกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสา,า,านังขมะณีเหะเมวะตัสายหิต,งตังเตระธนังสารนังขะธรรมะลาตินทิวังขะนะเนสุนะมัสะมานาปูเชมะจาปิสาสัตังสุปัสสนะจิตาตถานุปา ริจริยาสัธารตราจะบปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตระจะสถาภิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินาัยามหิปะมานะปูตปุโตโลกุตระพิสมะโยนิยโตสุพภชังตโสปนิสัยะจะยายะอะยายมปิโหตุวัตถุตเยปริเจโต สุปะสาทกาโรบทที่8นามการะสิทธิคาถาโยจักรมาโมหะมาราปะกะโถสามังวัพุทโสุกตวิโุตโตมาระสาปัสาวิริโมจะยันโตปาเฟเิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังปรันตังศีสานามามิโรกสะนานจะวินัยะกันจะแต่อตันเตชะสาเตยจสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมิโตธรรมโมทัชโยโยวิยะตาสะ สัตถุทัสเสสิโลกสาวิสุทธิมคังนิยานิโกธทรมัทะรัศทาเรซาตาวโหสันติการสุจินโนทำมังวรันตังเสียสานามะวิโมหะปัทารังปัสสันตะทาหังตันเตชัสเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัตธรรมมาเสนาสุขานุโคโยโลกสัวปะปุปะกิเรสเชตาสันโตสยามสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมังวิธิตังการติสังคังวรันตังสีสานามมีพุทธานุพุทธังสามะสีระทิถิงตันเตยสาเตยเชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมินตัวบทที่เกาบสวดนโมการอัตทะกะคาถานาโมอัตตตสัมมาสัมพุทธะมเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมมัสสะสวากขาตเตตเตตเสวะเตติทะนาโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีระทิติโน นโมโอมายะรัสสะรัตนตายาาะ,ะาายาสะสาธุกังนโมโอมากาตีตาสตาตสาวัตถุตายะสป,ปินโมการะปะพาเวนะวิคัชันตุอุปทาวานโมการานุพาเวนะสุวติโหตุสัปทานโมกระสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชาวา บทท่สิบบทสวดมหาสมัยสวรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสเกสุวิรติกะปิรวัตุสมิมหาวันิมหาตาภิกขุสังเขนัสัททิัจจมาตหิภิกขุสัตถิหิสัเพเหวาอาราหิทัสสหิจโรกาาตุหิเทวตายปุยนสนิปติตาหนติภะควันตังทัศนัยพะภิกขุสกคัญจะอาตโคจตุนังสุทาวาสกัยเกันางเทวนาเอตท่หศิเอยางโคภะควาสเกสุวิหารติกะปิระวัตุสมิมมหาวันิมหาตพภิกุสังเขนัสสัททิพจจะมาติหิภิกขุสัตติหิสั นายาพิคุสังคันจะยานุนะมยังีเยนะพระวาเตนุปสังกเมยามะอุสังกมิตวะพระวาโตสันติเกปะเจกะคาถาปเสยามติอัะโกตาเทวตาเสยยถาปินามะพระวปุสปุริโสสัมมัญชิตังวะภาหังภาษาริยะภสษาริทังวะภาหังสัมมิชยะเอวามีวสุทวะเศสุเทเวสุอันตริตตาภาวะตัวปุระตัวปะตุระหังสุอระโกตทิวตมัสพระกวาโต สัติเกอีมังคาถาภาษีมหาสัมโยภวนาสิมิงเทวกายาสมาคตาอคาตัมหาอีมังธรรมมาสมายังทักขิทายมัปปะระชิตดาสานติอระกอัปปะระเทวตาภระพุทตสันติเกอีมังคาถาภาษีตตระพิกโรสมาทังสุทิตังอัตโนชุกามังคังสุสาริิวันตานิคาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอระกอัปปะระเทวตาภระพุทตสันติเกอีมังคาถาภาษีเชตวะคีรังเชตวะบริขาอิทะคีรังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสู สุสุนาคาติอระราโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิตเยเกจิพุทธังสนังคาตาเสนเตคามิสันติอปายยะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติ อรโคะพัควาพิควอมันเตศิปเยคุเยนพิขเวทัศสุโรกัตาตุสุเทวตาสานิปติตาหุนติตารางตังทัศนยยกพิูสังขจจะเยปิเตพิขเวหิสุติตะมัทนาหานตสัมมาสัมุทาเตสัมปิภะกันตานังอิตาปรมเยวะเทวตาสานิปติตาเหสุเสยยถทธปีไมหังอตารหิเยปิเตพิขเวพวิสันตีนาคะตามัทนาหานตุสัมมาสัมุทาเทสัมปิภะกันตานังอตาปรมเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสรยัท เิรษฐสามิพิโคเวทเทวกายานังนามันิตังสนาัฐสัตว์เครมนาสิกโรธาภัสสิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตพิโคภาวะตัวปะจัสรโสสุภะควาเอตักทวจริโลกะมนุกะสามียะถถภุมะทัตสิตายเยสิตาคิเดคาภารังภิหิตตาสมะหิตตาปุถุโสเฮาวะสรีนารลบหังสัพพิสัมบูนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิราเิโยปัญจสตา ปัญจสเตยตะวะวเนกาปิรวัฒเวตาตัวอมริสถาสาวเกศสันิลาเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัฐภิกกวเตจัตตาปามะกุงสตวะพุทรสาสนาเทสังพตุระหุยานะอมรุสานะทัสนังอเปเกสตะมะทักขุงสาสังอัทัสตาลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมะทสุงอเปเกนันตะมะทักขุงที่สาสะภารบรุตันจัสรพังอภิญญาววคิตวาระจักุณมาตาตัวอมริสถาสาวเกศสันิลาเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัฐภิกกวเยวังังกิตเยสามิขิระหิอนุปปสโส S sata สาัสสายะค่ะภูมิกปิรวัฒนาอิทิมนโตชุติมนโตวนาวโตยัสสิโนมธามนาภิกขมุภิกขุนาสุปิิวนาชาสหัสาเหมัมวตายาขานานาตาวันิโนทิมนโตชุติมนโตวนาวันโตยัสสิโนมธามนาภิกขมุภิกขุนาสุปิิวนาสาตากิรติสหัสายะขานานาตาวันิโนทิมนโตชุติมนโตวนาวโตยัสสิโนมธามนาภิกขมุภิกขุนาสุปิิวนาอิเตอิเจเตโสระสาสายะขานานาตาวันิโนทิมนโตชุติมนโตวนาวโตยัสสิโนมธามนาภิกขโมกภิกขุนางเวสามิตาปัญจยะ สัิมน oh oh ังคุณพิโรจนชักให้กณเปิปุรสนิวเสนนางพิยนางสตะสัสังยาคานางปยยรุปัสติกูพิโรจชักให้กสวคาสบพพิมนังบริมาจากที่สั่งราชาทตะตระโปัสสิริขัพนาอธิปติภาราชยาสีโสปตปิตสัพพโวุธนามหาพลาอธิมาตุชิตมตุมนังตยาสีนมาธมนาพิคมุกพิคนังสิมลนังถ้าขีนอจารที่สังราชาวิรุณโหตประสาสติคุณพระาชาอธิปติมหาราชา ยัสสสปุตตปิาสภาวนธนามาหาพลาอิทิมันตชิิมันตวรนาวันโตยัสสนมตรรมพากุูพิกังสุปนวนังปชีมันจาริสังราชาวิรูปปัขวาสตินะคะนางที่ปริมาราชายัสสิสปุตตปิสภาวอินานามาห์พลาอิทีิมันโตชิดิมันตวรนาวันโตยัสสนมตรรมพากุงพิกุังสุปนีวนังอุจรจาริสังราชากุเบรตตัสสาษาติยัคะนาที่ปริมาราชายัสสิโสปุตตบิดาสภาวอินานามาห์พาลาอิทีิมันโะชิดิมัน ดังที่สังจตรโรเตมหาราชาสมันตาจตระโรทิสาทัทละนา,าทังสูวะเนกาปิรวัทาเวเตสังมายาวิโนทสาคูวันเจนิกัสธามายากรเรนทุอิเรนทุอิภูาจาวิภูรสหจาทธโนกมัเสโถจักกินุขันทุยิขันทุจะ บนาโูอุปามัญญุจะเทวสุตตจมาตริจิตสิโนจะคันดัปนรราชาชนุสพโออากูมัญชสิโคเจวติมปรสุริยวัชสาเอเตจานิจาราชนุขันธภาษาราชุพิวัมนาภิกขุภิกขุรังสับนิวนางอาธากูนภาษานาคาเวสาราสหัสตาจักกรรมพระสตระอากูปายาคาสะยาดิพิยามุนัทตารถาจะอากูนาคายาสสีโนเอราวันุพานาโคสุเปกะสับนิวนางเยนะคะราเชสาสาหันติทิพาทิชาปะขิววิสุริจักโข เวหายาสาเตวณามัชปตาจิตรรสุปนาอิติเตสะนามะอภิยันตธานาคราชานามะอานาคราชานามาสิสุปนาตโตเขมามะงกาสิพุทโธสัทหาหิวจังหิวปวะหิยานตานาคสุปนาสระมังกังสุปุทธรรชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสาวาสเตอิติมโตยัสสิโนคาราการชมาบิสมะอสุราธนะเวคาสาเวปจิติสุจิติจัปะหารัตุรอมิจิสหะสัตตันจัปภริปุตตานังจะเพเวโรจนามังกาสนะหิตวาภริเสนาราหุพัธมุปภาคามุง อาปาคามุงสะมโยทัตอาสะมโยธนิพระธันเตพิคุนันานางสมบิณิวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตชโชว,วายโยทัตคา,ามุงวรุณาวารุณาเทวาโสมจะจยสสสะสัสสะเมตตากดุณากายะค่ะอากุเทวายัสัสินโนทัศเสตทัสสะคายาสเพนาน,นาตตะวนิโนอิทิมตโตชิติมันตววานาวันตยัสัสิโนมาทำนาพิกามุงพิคุณังสมบิณิวะนันานางเวทุจเทวาสันิจจะอสมจาจัตุเบยามาจัตสุปนิสัตเทวาจัตถามุโค อาจารย์ธรรมคุปราคาิตาสุยโสปฏิสัตย์เทวาสุยอมคุปราคาิตานะคะตานิปราคิตวะอภูมันทะปลากาวะสุนังวาสวรสิทวสกุปะคัปุริทรทวทสิเศตทัศธะกายาสเปนอนันตาวันเดียวทมันโตชินทีมันวะวนามันโตยสัสสินุวัฒน์มนาภิกบูภิกนังสเปนงังอารักูสังภูเทวาชาลามคีสิขาเทวะอริตกาจะโรชาจะอมาปุภานิพาสินุวรุณาสังธรรมาจารจุตา จะาอเนชกาสุเรยุจิราอาคูอาคูวาสบาดิสิโนท่าเสษเดทัศธากายาสเพนานาตะวณินอิทิมโตจิติมโตวะนนาบโตยะสติโนมาธรรมนาภิกขุภิกุนางศพนิวนางสมานามหาสมานามนุสสามนุสตตมคิทับตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาทาคูฮารโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาเฮยะสติโนท่าเสษเดทัศธากายาสเพนานาตะวณิโนอิทิมโตจิติมโตวะนนาบโตยะสติโนมาธรรมนาภิกขุภิกุนางศพนิวนางสุการกรมหาอุรนาอาคูเทอาอาคูเวคานาสัส โอทาตะคัยหาปะมุขะาอโคเทวะวิชกนาสาธามัตหาลักชามิสกาจะยสัติโนธานายาอังคาปชุมโนยุทิสาอภิวาสติทศเสตทัสสถัคคายาสปินานตตวณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนมัทธมนกมุภีกนัสปินิมังเคมิยะตุสิตายะมากัตกาจะยสัติโนสัพพิากา รามาเสถาชตินามาจจอสวิมนรติหังควธาพทปะรนิมิตาท้าเศทัสกายาสเพนานตะวันโยติอ่าสเพนานตะวนิโนอิิมัโตชิติมตวนามโยยัสสีโนมทมนาอภิกรรมุปีโกนังสปนนาสัเทเทเทวานิคายาสเปนานตะวันิโนมนามนวะเอนะอาการถุเยชุยเยสัติสัสาชหะพัทธชาติมคีรังโอคาตินะมานาสวางท้าเขมตรังนาคัจันทวะอสิตาติตังสุภามาปะรัมมตุจพปุตตะอิทิมตุสหะสันนัง ชติมันโตพิสมากายโยยะสัตสิโสท้าเสถะอิสระอาคูปเจกะวสวัริโนเตสันจ์มัจจุอาคาหริโตปริวาริโตเตจัสสภีอภิคันเตสินเทเทวสัพพะสัมะเกพลเสนาภิกขามิปสะกนัสสะมันทียังเอทะคณะทะคณะทะราเกนะกันธรรมทูโสัมมันตาปริวาริธาโมโวมุจิทะกจินังอิติตัทธามหาเสีโนกันหาเสยนาเปสัยปรินาตรมหาจัสรังคตะวันะเพระวังยถาปุสโกวิโคฐานายันโตสวิชโกบตถาโสดปจุทาวัติสังกุโทอัสยังวเส ตอนชัดชัพพังกับเญ็ญายว่าวะวะคิคตมนานะจักกุมาตตุลอมติสถาสังเกตศาสนิโรเตอมารเสนาภิกันตาเตวิชนาถพิฆาโตเตจะอาตปามาคบุสกวาพุทธะศาสนา,าวิตรารเขหิปะกำมงในสังลมมปิีเฉยงสภเวิชิตะสังฆามาปยาเตตายาสัสสีโนวันติสหภูตหิสาวกาเตชะนิสุตต,ติบทที่สิบเอ็ดบวสวดมังคะระสุตังอเสวนาจะพาลานาปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางัง เอ,เอตัมมังคะพุตมังปฏิรูปัตเทสวาโสจัปปุปเพจัตะตะปุญญาตาอัตสัมมาปะอิทิจะัตัมมังคาพุตมังพาหุสัจจันจัศิบปัญจะมินายโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารุตมังมาตาปิโตอุปทานางังปุตตะทารสสะสังกโหอานากราจกรรมันตาเอตัมมังคารุตมังทานันจะธรรมมจจริยะ อาธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังกหะอนัวชานิกามานิเอตัมมังคามุตมาอารติวิรติปาปามาชาปานาจสัสญญโมอป,ปะมาโทจะตทำเม,มสุเอตัมมังคามุตมงคาเราวะจะเนวโตัวจะสันตุทีจะกะตัญยุตากาเลนะธรรมมาสะวานาเอตัมมังคามุตมงขันติจะโสวะจะสะตาสะมะนานันจะ ทัศนงังกาเลนะธรรมะสากระชาเอตามังครมุตมังตโปจะพัมมะจารยันจะอริยะสจ,จนะทัศน,นังทิพานะสัชกิริยาจะเอตามังครมุตมังพรสโลวกะธา,ามีหิติตามยศนะกรรมปะิอโสกงังวิราชังเขมาเอตัมังครมุตมังเอตาทิสาณิกตวานะสัพพะมะปราชิตาสัพพะทสดถิงข้าชันติตันเตสัง มังคุดตะมมันติบ,บทที่สิบสองบอสวดรัตนปริตยังกินจิปิตังอิทาวาหุรังวาสาเคสุวายัางระดังปิฏังนานโนสมาธิตถาคตเตนะอิทัมปิพุเทระดังปิฏังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุขยังวิระคัองอามาตังปณิตังยะทัะคาสักยมุนีสมาหิโตนอเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธรรมเณระดังปิฏังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุยัมพุทธเศถุรปาริวาันณนาียสุจิงสมาธิมานันตะริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสังโะ วัจรตีอิทัมปิธรรมเมรัตังไปตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคราอัฐะสตังปัสสัทาจตาริเอตานิยุคานิโหโฏติเตทักขีเายะสุขัสสะสาวกาเอเตสุทนานิมหภาภรานีอิทัมปิสังเคระดังไปตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโห,โหโตุเยสุปายุตตาวรรสาท่านเห็นนะในการมิโนโคตะมะสาสานัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะระธามุทานิพุติปุญชา,าม,มานาอิทัมปิสังเคระดังไปตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุคีนังภุรานังนวังนาทิสัมภะวัง วิรัตตจิตายติเกพระวสณีเตคีนาพิชาวิรุชนทานิพันติเีรายัหายามปทีโปอิทัมปิสังเคแะดังพมตังเอเตนะสัจเจนะสวัสตโตธบทที่13บทสวดธรรมบทสาธะวัฏอาตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอตะทันปะสะบรัสสะโปสะสะนิจังสัตยะอสัญญะตาจาริโนเนวะเทวนักันทพโพนัมาโรโอสหะ ภมุนาชิตังอปะชิตังกะอิราตถารูปะสะขันตุนโนชันตุนโนบทที่สิบสีบวสวดเกสะปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะภะควตาชาณตาปัส,สตาอาระหาตาสัมมาสำม,สมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอนุสะเวนะมาประรัมมะประระยะมาอิติกิรายะมา ปิตากะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานะคะอ่ะนยะคะเหนะมาอาการะปะริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภะภะรูปะตาเหมาะมาสัมโนโนคขรุยธาตุเมเหะอตะนาวะชาเนายธาอิเมธรรม,มาอากุสราอิเมธรรม,มาสาวะชาอิเมธรมมะยุขะระอิตาอิเมธรรม,มา สัมมาตาสมาธินาอาหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหปะชะเหยยายาธายะธาตุเมเหอตนาวะชาเนยาธอิเมธรรมากุสะอิเมธรรมาอานะวะชาอิาเอมธรรมาวิญญูปัสธาอิเมธรรมาสัมมามตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหอุปะสัมปะชะวิหะเลยยาธาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปะินยสตร อุปาิยติชีวิตะมะปะมายงชาลูปณนตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเมานเปกขามโนปุญญานิกายิราทะสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตมะปะมายังชาลูปณนตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเมานเปกขามโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปกโขโยธากาเยนะสัง ยโมวาจาย,ยะอุทะเจตาสาตังตสะเปตัาสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธเมสุจินอ,ส,นนอสุจินเนณทุขติงคาชติธัมมะจารีสะเพสังคาราอานิจติยะถาปัญญะปัสติอัฏฐะ นิพพินทติทุเขเอสะมโควิส at ุธิยาสเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏะนิพพินทติทุเขเอสะมโควิสุธิยาสเพธธรรมานอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏะนิพพินทติทุเขเอสะมโควิสุธิยาวทที่สิบหกบวสวดอปันนกะชาดกอปันนกะถาณเมเกทุติยังอหุตากิกาเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเฮยะ อาปันน,กกนาคังพระหงเวสานางยันติปภะ,ะตานิวานานิจะอารามารุขาเจเิียลุงสาพระยะตัดชิตตาเนตังโขงสารนางเขมังเนตังสารณะ,ะมุตมงเนตังสารณะ,ะมาคัมมะสภะทุขาปรมมุจติโยจะพุทธันจะธมัมมะจะสังคันจะสารนางคาโตจะตริอริยสัจานิสมัปัญญาปัะสสะติปัสสติ ทุกขงังทุกขะสมุป,ปาทางทุกขษัตะจะเดิกราะมางังอริยันจะอัฐังขีกลางทุกขูปะสะมะคามินางเอตังโขสารนางเขมังเอตังสารณะมุตตังเอตังสารณะมาคาม,มะสัพพะทุกขาปรมจติบทที่สิบเจ็ดบอร์สวดพระเทาระตะาาัตตคาถาอติตังนานวะขะเมย ยะนปติกังเขอนาคต่างบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัติตามไปหินานตางอปตัญจะนาคต่างสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบัน,นันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิลังสังคุป,ปัง ตังวิทามะลุพุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ห่อนแน่นไม่คลอนแคลนแต่ทำมาานได้บุคคลนั้นพึงเจริญทมนั้นยนังเนื่ให้ปลุกคงเถิดอาชวะกิ่จะมาตาปังโกชัญญามะระนางโสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮินโนสังคันเตนะมหาเสเนนะมัชุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัชุนาผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เล่าทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอรัตะมาดานันเทตังเวพะเทกะราตโตติสันโต อจิาเตมุนิติถ้ามุนิูสงบย่อมเรียกบุคคลเพ้มีปักัติอย่างนี้มีความเพียรไม่เข็ดค้านทางกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีคติหนึ่งจเจริญด้วยประการชนีแลบทที่สิบแปดบทสวดอภินหารัจเวกคณะปาฐะแปลชะลธรรมมุมหิชาลังอนัติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมุมหิพยาธิอานัติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมมุมหิมรณะังอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปยาหิมนาะปหินานาภาววินาภาวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่า จะต้องอคือว่าเราจะต้องพัดพาดจากของรักของชัสใจทั้งหลายทั้งปวงกรมงมกรมสักโกมกรรมะอายาทากรมัโยนิกรรมะปันทุกกรรมะปฏิสารณนาเามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีกรรเป็นแน่นเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีกรรเป็นที่เมื่อใส่อย่างกรรม,กร,มกรยยรกิสามิีกรยานังวาปปักังวาตัสสัทายาทาภวิสามิเราทำความบัไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่า เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆเสื่อไปเอวังอามิหิอภินิหังปัจ,จเจกคิดับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่1ิบทสวดเทวตาอุยโยชนักาถา,าทุกขปัตตาเจริทุกขา,าพยา,ย,ยาปัตตาเจริพยาโสกปัตตาเจริโสการหุนตุสเพปีปานิโนโอเอตาวตาจะมีสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสเพเทวานุวัลลุบสัพสัมปฏิสิทธิญาธานังท่ทันตุสัทธายาสีรังละขันตุสัพทาภา,า,าวนาพิรักหุนตุขขันตุเทวตัคาตาสเพพุทธาพระปาตาปิเศกระหัตนาจติเนะละกังปรมสัพพสสโบบททที่10วดเทวตา ปฏิทานะคาถาหันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพระนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคาเรปุทิคาเรตะหิงตหิงตาธรรม,มอะ,อะตะหิงตหิงตาธรรมธาเฮนะพระวันตุป,ปูชิตาสดถิงกรณ เตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชานะมะกาจะพิขโวาสารามิกาธนปฏิอุปาสากาคามาจเะทะสานิามาจะอิสราสป,ปานะปูตาสุขิตาพะวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทชาตาอัฐวัป,ปาปาิกานิยานิกลางธรรมวารางปฏิปฏิจเตสเพปิทุกษะกรลุตุสังขย,ยางังธาตุจิรงังสตังธรรมโมธรรมัถราจปุคราสัง โคโหตุสมัโคจะอทธายะจะหิดายะจะอัมเหราคตุสัทธรรมโมสเพปิธรรมมัพพามมาจาริโนโคุทิงสปาปูดเนยามะธรมเมอริยป,ปะเวทิเตบทที่2 1โตัวสวนสภะปฏิทานะคาถาแปลหันธมยังปฏิทานะคาถายโยพระนามเสคุณยัสสิธานิกะตาสายานันยานิกะตาอิเม เตสัญชาพักินโนหนตุสตานันตาปะหมานากาเดปิยาพุนวันตาจะไมหังมาตาปิตาทยโยทิฐาเมจาปะยะทิฐาวาอันเยมัชาตะเวรินโนสตาติถันติโลกสมิงเตพุมมาจะตุยโยนิกาปันเจกะตะอา ปัญเจกจัตตุโวการาสังสรันตาพวะพระเวยาตังเยปติตานามอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทายุงมาอามายาทินทนะทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตาสัทธาหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปะทันจะปรับปนตุ เตสาสาสิทธชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นดาสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลก กในภูมิสามเกิดในกม e r s ีมีขันห้าละขันหนึ่งละขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยละภพใหญ่สัตว์เราใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมาจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพาเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแต่จงถึงทางอนัอน,อนกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสเ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจนิทานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสลายบนุสวดมนต์พระสวดพระประเสริฐพระคาถาเหล่านาี้ขอความสุสุริจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทเทพิยนาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอเนยพรให้แก่ข้าพเจ้าและววัตถุมงคลพระเก่งเพรดิพิณาโดยมูลิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดอรวรรธ วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุของคนทั้งหลายที่สางสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ดุการเทอ